ตกขาวเนี่ยเกี่ยวข้องกับการปล่อยข้างในไหมครับเพราะแฟนอ้างเหตุผลนี้ครับ
จริงๆแล้วถ้าฝ่ายชายไม่มีเชื้อโรคนะคะ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์โดยการหลั่งในเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ทำให้ฝ่ายหญิงเกิดตกขาว
อืม
หลังจากที่ อสุจิออกไปแล้วล้างออกไปแล้วก็จะไม่มีตกขาวแต่ถ้าในฝ่ายชายบางคนมีเชื้อโรคเหมือนกันนะน้องตังก็ทำให้ฝ่ายหญิงมีปากมดลูกอักเสบนะคะก็ทำให้ตกขาวเรื้อรังแต่ยังไงก็ตามฝ่ายหญิงตกขาวเรื้อรังไปตรวจดูก่อนค่ะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดจากสาเหตุการติดเชื้อเนี่ยนะคะการสวมถุงยางอนามัยก็อาจจะช่วยได้นะคะ
ค่ะหรือว่าอาจจะตกขาวซึ่งเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันอย่างงี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะการกินไฟโตเอสโตรเจนน้องตังคือหลายคนเนี่ยรับประทานยาสตรีแล้วก็มาหาด้วยเรื่องตกขาวจำนวนมาก
อืม อืมๆๆ ค่ะ
ก็บอกว่าคุณกินฮอร์โมนเพศระดับสูงมันก็ต้องมีตกขาว
อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ไม่ธรรมดาเพราะตกขาวมากๆก็จะชวนเชื้อโรคเข้านะคะ
อืม
โดยเฉพาะเชื้อ HIV เชื้อ HPV ทั้งหลาย
ค่ะค่ะ
ก็สรุปว่านะคะถ้าเรายังฮอร์โมนเยอะการรับประทานสมุนไพรก็ต้องสังเกตนะคะถ้ากินแล้วตกขาวเยอะแสดงฮอร์โมนเยอะ <chuckles> อันนี้ก็อาจจะต้องหยุดกินนะคะ
ค่ะ อืม
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223